อืม
อย่างไรบ้านี่
มีดแรกวะเนี่ย
มีดแรกครับมีดแรก โอ้ยกี่เซน
หยาบขนาดวะดิ อ๋อ เฮ้ยบอกเข้าไม้เลยเหรอ
หวายระดับคอย
อ๋อ
นี่ตัวต้นปราบเซียน
ที่เด็ดป่ะนี่ตอนนี้
ทีเด็ดนะ อันนี้กรีดเองโบ้ย
อืม
นี่
อืม เรียงกี่เรียงกับมือมาดิ
แมน
มันยังสาวดิป๊อดตัว โอ
ของเทของเท้
ตัว
โอ้ระดับ ระดับส่วน บี แอล ดึงก่อนคุณผู้ชม
สูงขนาดตัวนี้เนาะ
ดูดู แต่บสูงกระเดื่อมนะ
อืม ย่ำมือเดียวเลย
มือเดียวเลย